ต่อไปเชิญท่านกูเฮง ตามด้วย ท่านพยมพรหมเพชรนะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายกูเฮง ยาวหะซันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสเขต3พรรคประชาชาตินะครับ ผมขอพูด2เรื่องวันนี้ผ่านท่านนายกผ่านท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องแรกคือผลกระทบจากน้ำท่วมเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันว่า หลายๆอย่างหลายๆอาชีพหลายๆธุรกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้จบหรือว่าเจ๊งไปหมดแล้วตั้งแต่การท่องเที่ยวครับตั้งแต่มีเหตุการณ์ก็ไม่ต้องพูดถึงตลาดนัดวันนี้ก็ขายของไม่ได้ ผลผลิตไม่มีราคาไม่ว่าจะเป็นลองกองมังคุดวันนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะขายอะไรไม่ได้แล้วครับ แล้วก็วันนี้ประมงก็เดือดร้อนหาปลาก็ไม่ได้มีปัญหา ปาล์มก็มีปัญหา ราคาต้นทุนสูงชาวบ้านไม่มีปัญญาจะปลูก แล้ววันนี้ EU ก็ทำท่าจะมีปัญหาอีกบอกว่าการปลูกปาล์มนี่เป็นการทำลายระบบนิเวศ ราคาก็ไม่ดีแล้วพอจะขึ้นมาดีหน่อย EU ก็มีปัญหาอีก วันนี้คนตกงานไปมาเลเซียไม่ได้เกือบแสนหรือว่าเป็นแสนกว่าผมก็ไม่ทราบเรื่องนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้คน3จังหวัดบ้านผมนี่เขาพูดอย่างเดียวฮะวันนี้ ยังดีที่มีขี้ให้กินนะฮะ วันนี้ถึงแม้ขี้มันจะราคาถูกก็ยังดีที่มีให้กินขี้ที่นี่เขาไม่ถึงขี้ยางฮะ วันนี้คนที่อยู่ได้ก็คือคนที่มีเงินเดือนแต่คนที่อยู่สบายหน่อยก็จะเป็นพ่อค้ายาฟอกเงินหรือว่าฟอกกินส่วนต่างแค่นี้แหละฮะ เรื่องที่สองที่ผมจะพูดวันนี้คือเรื่องโควิดปัญหาชายแดน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่คือมีชายแดนติดต่อกับทางมาเลเซียอยู่3 4 5 รัฐเหมือนเประกาลันตันตรังกานูกะดะ หรือว่าเปอร์ลิสวันนี้นี่รัฐเหล่านี้นะฮะมีคนติดเชื้อเป็นหมื่นครับท่านประธานและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีท่าทีว่าจะลด และวันนี้ผมอยากจะให้ระมัดระวังกับเรื่องนี้ฝากท่านนายกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าวันนี้ทางด้านชายแดนเรานี่ยังมีการหาผลประโยชน์อยู่ คิด รายหัวของชาวบ้านอยู่ซึ่งเป็นการซ้ำเติมชาวบ้านที่มีความลำบากอยู่แล้วก็ฝากท่านประธานไปถึงท่านนายกด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป